อันนี้นะคะทั้งหมดเลยเนาะ อ่า พี่อ้อยเก็บข้าวโพดสีม่วงมา อ่า มีเก็บมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะคะ ก็จะห้าสิบฝักนะ แล้วก็ อ่า ข้าวโพดหวานนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดหวานเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ตอนนี้เก็บมาได้สามสิบนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยยังเก็บไม่หมดนะคะ ยังมีที่ที่ยังใช้ไม่ได้อีกเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ ข้าวโพดซองหนึ่งไม่กี่ตังค์นะคะ ของเจียไตอ่ะ พี่อ้อยซื้อตอนนั้นซื้อถูกด้วยแหละ เออ แล้วก็ มีที่นะคะ หย่อนหย่อนไว้เนาะ ยังไงก็ได้ทานนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้ทาน คือ คือข้าวโพดเนี่ยจะปลูกง่ายนะคะ เขาไม่ต้องการความดูแลอะไรมากมายเหมือนพืชชนิดอื่นนะคะ ถ้า ถ้าเป็นอย่างอื่น เหมือนกับพวกแตงไทยแตงโมอะไรพวกเนี้ย เขา เขาต้องการความดูแลมากนะคะ ข้าวโพดเนี่ยพอหยอดลง อ่า พอขุดหลุม ของพี่อ้อยแค่ไม่ได้มากมายเลยนะคะ แค่แบบปลายปลาย ขุดแค่ปลายเนี้ย ประมาณนี้เองนะคะ นิดเดียวนิดเดียวแล้วพี่อ้อยก็หย่อนเลย พี่อ้อยไม่ได้ ไม่ได้ขุดหลุมลึกด้วยนะคะ ก็ ก็ยังได้ทานนะคะ เพราะว่าถ้ามีที่เนาะ นิดๆหน่อยๆข้างบ้านนะคะ ความสุขของเราเนาะ ความสุขเล็กๆ อ่า ประมาณ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ เจ็ดสิบห้า วันก็ได้ทานแล้วนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ มีที่นะคะปลูกเลยเนาะ ของพี่อ้อยตอนนี้พี่อ้อยสั่งชุดใหม่ไปละ ยัง ยังไม่มานะคะ เพิ่งสั่งวันนี้เอง เพราะว่าเห็นตรงนี้ว่าได้ผลนะคะ ก็เลยสั่งไปเนาะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ทักทายพูดคุยกันเนาะ ความสุขเล็กๆนะคะ ที่เราหาได้ด้วยตัวเราเองนะคะ เพราะว่า ไม่มีใครทำให้เราได้นะคะ ความสุขเล็กๆ ทำได้ทำเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่อ้อย เอ่อ ลืมไป พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ ใต้ ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ ตรงคอมเมนต์เนาะ ยังไงก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ